ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กินเจเสริมบุญบารมี ศาลเจ้าซัมโปเก็งหรือศาลเจ้าพระซัมโปก๋ง ถนนกัลปศาสตร์ ชุมชนหลังวัดห้วยยอด ตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ขอเชิญร่วมพิธีเปิดศาลเจ้าหลังใหม่ และงานถือศีลกินเจ ประจำปี 2565 เนื่องในวันที่ 8 มิถุนายน 2565 เป็นพิธีเปิดศาลเจ้าซัมโปเก็งหลังใหม่ ได้จัดให้มีพิธีถือศีลกินเจ โดยมีกำหนดจัดงาน 7 วัน 7 คืน เริ่มตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 มิถุนายน 2565 โดยมีพิธีการดังนี้ วันที่ 8 มิถุนายน เวลา 9:09 น.เจ้าวาดวัดโพธัตตาราม และพระสงฆ์จีน สวดเจริญพระพุทธมนต์และถวายพุทธบูชา เวลา 10 นาฬิกา พิธีเปิดศาลเจ้าหลังใหม่ โดยพระเดชพระคุณ พระพรหมจริยาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนใต้ เจ้าวาดวัดกะพังสุรินทร์ พระอารามหลวง และพระสงฆ์จีน สวดชัยมงคลคาถา เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา พิธีโยคะตันตะเปรตพรีอุทิศ หรือพิธีพ้อท้อกง และทิ้งกระจาด วันที่ 9 มิถุนายน เวลา 9:09 น.พิธียกเสาเต็งโก ตอนกลางคืนพิธีรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันที่ 10 มิถุนายน เวลา 8 นาฬิกา พิธีบวงสรวงโดยพราหมณ์เทืองสายพัทลุง เวลา 15:30 น.พิธีเลี้ยงทหารพระ เวลา 19:09 น.พิธีพุทธาภิเษกโดยเกจิอาจารย์สายตรัง เวลา 21:39 น.พิธีฝ่ายจีนโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากศาลเจ้าต่างๆ วันที่ 11 มิถุนายน เวลา 19 นาฬิกา มหรสพสมโภชโดยหนังตะลุงศักดิ์พินโยดาวรุ่งตะลุงบัณฑิต วันที่ 12 และ 13 มิถุนายน เวลา 17 นาฬิกา มหรสพเฉลิมฉลอง โดยมโนราทวัชชัยสิทธิ์โรงครู วันที่ 14 มิถุนายน ตรงกับขึ้น 16 ค่ำเดือน 5 จีน วันคล้ายเทวสมภพ องค์พระซัมโปขง เวลา 9 นาฬิกา พิธีถวายเครื่องสักการะต่อองค์พระซัมโปขงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลเจ้า เวลา 15:30 น.พิธีเลี้ยงทหารพระ ตอนกลางคืน พิธีส่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในงานจัดให้มีพิธีสวดมนต์ตอนเช้า เย็นตลอดงาน และเปิดโรงทานตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 14 มิถุนายน 2565 อิ่มบุญสุขใจสวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง ล้างมือ ปลอดภัย ห่างไกลโควิด-19 ตลอดเทศกาลถือศีลกินเจ